สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่หวานพามากินข้าวเหมือนเดิมจ้ะ มาจ้ะเพื่อนๆกินข้าวด้วยกันนะคะ มามามา มากินข้าวด้วยกันค่ะ เปิดกล้องแล้วเนาะ ขอบคุณมากมายนะคะ เพื่อนๆเข้ามารับชมคลิปแม่หวานจ้ะ ไปไหนมาไหนให้เพื่อนๆพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ เพื่อนๆมา อ่ะนี่แม่หวานกินอะไรนี่ ชามเปล่าจ้ะ มาให้ทายมามามาให้ทายว่าแม่หวานทำอะไรกิน เอ็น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  เอ็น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 อือ เอ็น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 ไหมคะ หมกหน่อไม้ใส่หมูค่ะ ทอดซี่โครงไว้ให้พ่อลุงจ้านี่ค่ะ ทอดซี่โครงไว้ให้พ่อลุง กระท้อนจ้าเห็นไหมคะหวานจะกินอันนี้จ้า อืมแม่หวานก็ทำอันนี้ไว้ให้พ่อลุงด้วยจ้าเพื่อนๆจ้าเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ อ้างอย่างนี้จะเป็นนาทีแล้วจ้าเพื่อนๆจ้าสับปลาร้าพริกใส่พริกหยวกจ้าเพื่อนๆจ้าไม่กินเผ็ดเนาะ ไว้ให้พ่อลุง กับทอดซี่โครงหมูเนี่ยค่ะเอาไว้ให้เขาเขาชอบกินเนาะ อื้อ หวานก็ทำเผื่อไว้อย่างนั้นเลยค่ะ ข้าวไรเบอรี่ลูกสาวจ้า หวานจะกินกับข้าวเหนียว หมกหน่อไม้ก็นึ่งข้าวเสร็จก็หมกหน่อไม้ต่อจ้าเพื่อนๆนี่ค่ะหมกหน่อไม้แม่หวานใส่หมูนะคะ หมูนะแม่หวานอ่ะอุ้ยเนี่ยค่ะแม่หวาน นี่ค่ะเพื่อนๆจ้า ซิมแล้วค่ะอย่างแซ่บเลย เห็นไหมคะ เป็นตาแซ่บไปดิเป็นตาแซ่บบ่ หืมมาจ้า กดโทรศัพท์แล้วเนาะ <laughs> ลืมแต่ ลืมแต่กดกล้องจ้าเพื่อนๆจ้า มามาจ้าเพื่อนๆหวานนึ่งแล้วหวานก็ไป แล้วก็นึ่งแล้วก็ทอดหมูไว้ให้พ่อลุงแล้วก็ ไปอาบน้ำมานี่แหละค่ะ <laughs> เนี่ย ชิมแล้วค่ะ พ่อลุงเขาไม่กิน หน่อไม้ก็ไปเอามาจากป่านั่นแหละแถวต้นมะม่วงนั่นแหละจ้ะ เนี่ยค่ะ อืม กินคนเดียว ลูกยังไม่มาลูกทำงานอยู่จ้ะเขากินข้าวอันนี้ ไรเบอรี่เขา เกือบใส่หม้อน้อยให้เขาค่ะ อยู่กันสามคนพ่อแม่ลูกจ้ะ ลูกเพิ่นก็ทำทำงานด้วยจ้ะมันเป็นวันหยุดอยู่แต่ว่าวิศวกรหน้างานเขาบ่ได้หยุดเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เอาครับลุง กับปลาร้ากับสตอ ผัดสับปลาร้า เช้าเนี่ย วันหยุดเนาะมันเลยมี อืมไม่ทะเลาะลูก ลูก ทำหยังลูกกับเพื่อนก็ชอบทะเลาะกันแถว อืม แซ่บเพื่อนๆ อืม อืม จะครึ่งแล้วค่ะอืม หากินจะครึ่งแล้วเด้อ <laughs> แซ่บจ้ะเพื่อนๆ ได้ ทำสามห่อใหญ่ๆจ้ะเพื่อนๆ เพื่อพ่อลุงเพิ่นกินน้ำเพิ่นบ่กินกะเอาไว้อุ่นกินเนาะเพื่อนๆเนาะ หน่อไม้สดจ้ะ หืม อืม ให้ลูกยังมามา นางทำอะไรไม่รู้ทำอยู่ในอยู่คอม อะไรไม่รู้ หืม คอยนะไม่อยากกินน้ำนะ อืมนะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ แซ่บเด้อนี่เด้อ ใส่โหระพาใบมะกรูดตะข่าตะข่าตะไคร้ โขกลงนี่หมดเลยจ้ะ อืม อืมนะ เอา อืม มามาจ้ะเพื่อนๆใครยังไม่กินข้าวน่ะ แซ่บแซ่บเนี่ยมันหอมหอมข่าตะไคร้ใบมะกรูด กระทงกระเทียมโขกลงนี่หมดเลย อืม นะ แซ่บ ใส่พริกไปสามเม็ดจ้ะ โขกลงเนี่ยพริกแห้ง โขกป๊อกป๊อกป๊อกลงใส่โคกหินเนาะ อืม อืมนะ นก มันจะกินต่ออันนี้ไว้พ่อลุงจ้ะ ขอบคุณมากๆนะคะเข้ามารับชมคลิปแม่หวานจ้า สวัสดีค่ะ บาย